หนึ่ง สวัสดีครับ คนไทยทุกคนวันนี้ถ้าเราไฟดับเราไม่มีแก๊สเราก็จุดไฟได้แต่ผมจะมาลองแบบไม่จุดไฟก็คือกินมาม่าหม้อไฟ แล้วก็ไฟ บักบุ้ง
มันจะสุกไหมเอ่ยถ้าไม่มีแก๊ส
มันจะสุกไหมเอ่ย ลองไปดูกันนะครับ
อ่ะขั้นตอนการทำ
ขั้นตอนการทำ
ไม่มี
หยดหยดหยด เปิดก่อน เอาได้เลย มา
เอ๊ะมันมีอะไรให้ในนี้มันมีอะไรน้องอธิบาย
นี่ก็คือ ถ้วยร้อน
ผง
หรือว่าถุงร้อนก็ได้แล้วแต่พวกคุณจะพูด แล้วพวกคุณจะเรียก เอาไหมนะเอาไหมเอาไหมใส่ไข่นะครับ
ถ้าเราใส่ไข่ไปเราจะรู้ว่ามันจะสุกไหมอ่ะลองใส่ไป เอาต่อยไข่ อ่ะใส่เข้าไป จะสุกไหมเนาะ
อ้าว
อ่ะ สุกไหมเนาะเอาใส่ผักด้วย
ใส่ไข่นะครับ
ถ้าเราใส่ไข่ไปเราจะรู้ว่ามันจะสุกไหมอ่ะลองใส่ไป เอาต่อยไข่ อ่ะใส่เข้าไป จะสุกไหมเนาะ
อ้าว
อ่ะ สุกไหมเนาะเอาใส่ผักด้วยสองสาม
ผ่านไป3 นาทีแล้วมันเริ่มเดือดแล้วเห็นไหมครับเห็นไหมเห็นไหมเริ่มเดือดแล้วนะ ตอนนี้นะครับเริ่มเดือดมาก
เอาค่ะเราปิดกันไปก่อน
เดี๋ยวเราปิดก่อนนะครับ
เอาปิดก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า
นี่ ปิด
เราไม่มีเตาแก๊ส เราไม่มีไฟเราจะได้กินมาม่าไหมเอ่ย
ดูนะ เวลา
นี่นะคะมาม่าหม้อไฟของเราอุ๊ยมันเดือดแล้วค่ะใส่ตำลึงเข้าไป นะคะใส่ตำลึงเข้าไป กดกดกดนะคะ ค่ะ นี่นะคะ อุ้ยมันเริ่มจะได้กินแล้วค่ะท่านผู้ชมนี่นะคะ ดูสิ เฮ้ย เฮ้ยโอ้ my god นะคะไม่มีไฟเลยค่ะดูเลยค่ะข้างๆเราไม่มีไฟอะไรเลย โอ้ยท่านผู้ชม โหเดี๋ยวนี้วิวัฒนาการ นะคะง่ายมากนะคะ
นี่นะครับผมจะเอามือวางไว้ตรงนี้นะครับมันเริ่มร้อนร้อนแล้วนะครับร้อนแล้วนะครับห้ามทำแบบนี้เด็ดขาดนะครับเดี๋ยวมันทู่นะครับเดี๋ยวมันระเบิด
ครับ
ครับ10 นาทีผ่านไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับโอ้โห
โอ้มันยังเดือดอยู่เลยเอาเปิดฝาเปิดฝา
มันยังเดือดอยู่เลย ไหนลองเปิดฝากันนะครับ
โอ
อุ้ยทำ
้ยสุกแล้วคร
ไมฟองเยัอะอย่างนี้ครับ
บ อ่ะพี่ซันโชว์กินครับ สุกแล้วเนาะ
สุกแล้วนะ
โอ้โหน่ากินเชียว โอ้โห อร่อยไหมอร่อยไหม
อืม
โอเค ต่อไปนี้ถ้าเราไปตั้งแคมป์ เที่ยวป่า โดยที่เราไม่มี เตาแก๊สหรือว่าไฟ เรายังจะได้กินอาหารอยู่ อันนี้เป็นการ โพสต์ให้ดูนะคะ ไม่ได้เป็นการส่งเสริมโฆษณามาม่ายี่ห้ออะไรทั้งสิ้นนะคะ อร่อยไหมคะ อร่อย แนะนำตัวหน่อยครับตอนจบน้องชื่อพี่
ปัน
ชื่อพี่
ปันครับผม นี่ครับรสนี้อร่อยมากเลยเคยกินแล้วรสนี้อร่อยอันนี้รสอร่อยหมด
โอเค สำหรับวันนี้การรีวิวมาม่าหม้อไฟจบลงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับลาก่อน
ซ้ำ
อย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ